Lean and the rose with pocket full of
สวัสดีครับผมพบกับผมนายซู นอนอยู่โปรแกรม Plague Inc Evolution นะครับผมเอ่อ เอ่อ <coughs> โอเค ก็หลังจากที่เราห่างหายกับเกมนี้มานานนะครับ ก็ทาง ทางเกมนี้ก็มีการอัปเดตตัวใหม่เพิ่มขึ้นมา ให้เข้ากับ สมัยนี้นะครับผม นั่นก็คือเชื้อซี ไซเมีย นะครับผม อ่า เชื้อนี้ทุกคนอาจจะอาจจะอาจจะคุ้นหูดีนะครับผม เชื้อนี้ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Planet of Apes นะครับผม หรือ Dawn of the Planet of the Apes ก็ได้ หรือแล้วแต่คุณเรียกอะนะครับ ก็เป็นเชื้อที่ทุกคนน่าจะเคยดูหนังของเขาว่าชิมแปนซีตัวหนึ่งหรือลิงใหญ่ เชี่ยอะไรอย่างนั่นแหละลิงอะนะ ก็มีความรู้ นะ มีความสามารถเหมือนมนุษย์เลย ก็คือมีการ วิวัฒนาการตัวเอง นะครับผมให้เหมือนกับมนุษย์ไล่ล่ามนุษย์นะครับผมสำหรับเกมนี้สำหรับตัวนี้ ผมก็ลองเล่นตัวนึงผมก็ผมก็ลองเล่นนะครับผมก็ สนุกดี แต่ว่าแต่นะแต่นะ แต่ว่าคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเล่นเป็นเชื้อโรคที่ฆ่าคน หรือจะเล่นเป็นลิงที่กำจัดมนุษย์ นะครับผม ตอนแรกๆคุณต้องเลือกทางก่อนนะครับผม ก็ถ้าคุณเลือกที่เป็นเชื้อโรคที่กำจัดกำจัดมนุษย์ก่อน เนื่องจากเออเนื่องจากว่าเชื้อโรคนี้สามารถฆ่าคนได้เร็วมากๆนะครับผม ก็สามารถฆ่าได้โดยที่จำเป็นต้องมี ability พิเศษของอีเจ้านี่เลย นะครับผม ก็ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นลิง นะครับผม เชื้อโรคที่สามารถทำให้ลิงเนี่ยมีความรู้ มีความวิวัฒมีการวิวัฒนาการ evolution นะครับผม ก็คนก็จะเป็นลิงที่ เขาเรียกว่าไงไปแพร่เชื้อให้กับลิงตัวอื่น ลิงตัวอื่น ลิงตัวอื่นนะครับผม แล้วก็กลายเป็นโคโลนี จากนั้นก็คุณก็ต้องไปตั้งรกรากที่ไหนที่ไหนที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ จากนั้นคุณก็ค่อยๆไล่ล่ามนุษย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้า คุณไม่ชอบทั้งสองแบบเลย นะครับผม เลือกแบบไปเลือกแบบไปสามคือไปพร้อมๆกัน นะครับผม ก็คือว่าเชื้อโรคไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ลิงก็ไปส่วนหนึ่งนะครับผม เพราะอย่าลืมว่าไอเชื้อโรคชนิดนี้สามารถฆ่าลิงได้ลิงได้ด้วยกันเองได้นะครับแบบนะครับผม โอเค เพื่อไม่ความไม่ให้เสียเวลามากนักนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือว่าอัปเดตใหม่อะไรอย่างหมดเลย โอเค โอเคครับ เชื้อโรคนี้ชื่อไม่มงชื่อไม่ไม่มงคลเท่าไหร่เลย อย่าบอก อย่าบอกเขานะครับ ว่านี่คือชื่อเขานะครับ <laughs> คุณซันเอง โดนสองรอบมานะ คุณซันอะ โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่า คือถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกเป็นเป็นเชื้อโรคดีกว่า เพราะว่ามันฆ่าได้หมดทุกคนนะครับผม แต่ประเด็นอยู่ที่ <laughs> แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าไอเชื้อโรคนี้มันมี ability เสริมพิเศษนะครับผม ดังนั้น คุณผมก็ต้องจำเป็นต้องให้ทุกคนเห็น เอ่อ ability ของมันแบบเต็มที่เลยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตจะปิดเสียงเพลงนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมไม่ชอบมันเลย โอเค เพราะว่าทำให้เสียงผมพัง ผมก็เล่นที่อียิปต์เหมือนเดิมนะครับผม อ่า เรามาดูดีกว่าว่า ไอดีเชื้อโรคของมันนี้มี ability อะไรบ้างนะครับ ability ของมันเนี่ยฮะ ก็คือว่าจะทำให้ลิงเนี่ยกลายเป็นแบบว่าเริ่มมีความรู้ มีความสามารถ และมีการวิวัฒนาการขึ้น แนะนำนะครับ แนะนำให้เนี่ย ทัน transition กับ ability ลิงนะครับ ไปพร้อมๆกัน ซินโดรมเอาไว้ที่หลังก็ได้ แล้วแต่คุณนะครับผม เอ่อ it's like hood coaching with spend disease อันนี้ก็ได้ครับ นี่ก็เพื่อเพื่ออารมณ์แบบว่า coaching เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าแนะนำให้เอาทั้งสองอย่างลองพอไปไปพร้อมๆกันก่อน โอเค นะครับ เตือนระวังเชื้อโรค เชื้อโรคไซเมียไวรัสนะครับผม เอ่อ มันเป็นแบบว่าที่สามารถที่เป็นไวรัสที่สร้างขึ้นมาจาก เอ่อ แลบ เจนซิกนะครับผม เจนไซก็ได้ เอ่อ มันสามารถมีผลต่อลิงใหญ่ F ลิงใหญ่นะครับ สามารถเพิ่ม เอ่อ ความรู้ เพิ่มความสามารถขึ้นนะครับผม แต่ว่ายังไม่เคยทดสอบกับมนุษย์เลย สีเหลืองคือติดเชื้อนะครับผม เจนซิกเรียบร้อยมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องเริ่ม transition เนาะ ไปทางอากาศเหมือน step เดิมของเราเลย New Gen six Lab Test Viral Drug in Egypt Biotech Firm Genzyme Gen six แล้ว Genzyme Unveil a group Breaking New Gene Test Drug for Alzheimer Alzheimer Human Trail a person treating in Egypt is some piece อ๋อ ก็คือว่าไอเนี่ยเป็น lab เจนไซนะครับผมที่เพื่อหายีนเพื่อเพื่อมารักษาโรคอัลไซเมอร์ของมนุษย์นะครับผม ก็พยายามหา เอ่อหาตัวแทนที่ตัวแทนมนุษย์ก็คือลิงใหญ่นะครับผมมาทดสอบ ที่อียิปต์นี้ โอเค อันนี้เราต้องไปพร้อมๆกันจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดเล่นต้องไปพร้อมๆกันถ้าคุณอยากเป็น คุณแล้วแต่คุณจะเลือกว่าคุณจะเป็นอะไรก่อนจะเป็นลิงก่อนก็ได้จะหรือว่าจะเป็นเชื้อโรคก่อนก็ได้ จะลืมภารกิจหลักเราก็คือการกำจัดมนุษย์ออกไปให้หมดนะครับผม นี่กูเป็นเชื้อโรคแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค เราต้องไปทางน้ำ มีค้างคาวผมมาคุณนึกถึงอะไรอ่ะ <laughs> อีโบลา โอเค infect hundred ละ infect นะครับมันก็มันมันมันก็ไม่ทำมันก็ทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับผมไอ้เจ้าเนี่ย เออ phenomia มาทำที่อะไร phenomia sensitive and pain slow อ๋อโอเค เอ่อ เอานี่ด้วยกันเอ้ยงั้นผมเริ่มเลยแล้วกันนะไอเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นแพร่กระจายตัวนี้ไปสักพักใหญ่ๆก่อน ซานมาตาชิโม <laughs> ติดเชื้อขนาดหนัก อันนี้คุณคุณต้องดูดีๆว่าอันไหนอะคุณอันไหนคุณเลือกแล้วอันไหนคุณไม่เลือกนะครับเพราะว่าปกติเป็นสีแดงใช่ไหมครับอันนี้เป็นจะปกติเป็นปกติจะเป็นสีแดงเวลาคุณเลือกคลิกแล้วก็ปลดล็อกมันแล้วนะครับผมแต่ว่า อันนี้จะเป็นสีเหลืองดังนั้นอาจจะดูยากหน่อยแต่ก็ให้สังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวเท่าไหร่วะ สิบเจ็ดโอเคได้ เรื่อยๆครับตอนนี้ปล่อยให้มันแพร่กระจายไปเรื่อยๆก่อนกัน โอเคเยี่ยม ไปทำประเทศอื่นละ เหมือน หลักสูตรเดิมนะครับไม่ใช่หลักสูตรดิเอ่อแนวทางเดิมของเราก็คือแบบว่าอย่าเพิ่งฆ่าให้หมดนะครับก็คืออย่าเพิ่งฆ่าให้มันติดเชื้อให้หมดก่อนนะครับ เรื่อยๆเอ้า ไหนวะโอ้โหไปไปไกลแล้วมึง โอเค ให้ติดเชื้อให้หมดก่อนนะครับ ได้เวลาเปลี่ยนมนุษย์ละ เปลี่ยนลิงเป็นมนุษย์ละ นี่ครับพอเราเลิกเลิกปั๊บมันก็จะเริ่มบอกว่าให้เราทำอะไรนะครับสี่อย่างนี้คืออะไรสี่อย่างนี้คือ ability ของลิงที่จะเพิ่มที่มันจะปรากฏอยู่ตรงนี้ นะครับผมว่าคุณจะเป็นแบบไหนนะอันนี้ Rampage นะครับผมก็จะ อารมณ์ประมาณแบบ ลิงไปต่อลิงไปต่อสู้กับมนุษย์นะครับผมก็เป็นการกำจัดมนุษย์ไปอีกทางหนึ่ง นะครับส่วนอันเนี้ย F F Colony นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นการรวมกลุ่มของ F นะครับเพื่อเพิ่มประชากรของ F ให้มากขึ้น นะครับ ส่วนอันนี้คือการ travel นั่นคือการเดินทางนั่นคือการอพยพจาก ลิงส่วนหนึ่งมายังอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นแบบว่าพวกสัญชาตญาณโดยรวมอยู่แล้ว แต่ว่าแนะนำให้เป็น <coughs> โคโลนีก่อนนะครับ พอทีนี้ปั๊บมันก็จะมี ability ต่างๆนานาอันนี้ก็ คือไอ้พวกเนี้ยคุณต้องอัปเกรดสุดๆอะคือแบบว่า ซินโดรมอะคุณตัดทิ้งไปเลยซินโดรมคุณตัดทิ้งไปเลยตอนนี้ฮะ แล้วก็เป็นที่แพร่กระจายกลับไปที่ลิง สองอย่างก็พอ เดี๋ยวก็มีข่าวออกมาแล้ว เฮ้ย มึง มึงค้นหาเร็วไปปะ อ่าเชโรซันวาตาชิโมะได้หนีออกจากแลบเจนไซ มาแล้วจ้ะ New Flat F Escape in Egypt ข่าวสดร้อน ลิงใหญ่ได้หนีออกจากอียิปต์แล้ว <laughs> F มันแปล F จริงๆเนี่ยมันมันสามารถแปลได้ว่าเป็นลิงใหญ่ก็ได้ หรือว่าเป็นลิงตัวที่มันตัวใหญ่ ลิงชิมแปนซีอะไรพวกนั้นนะฮะ กอริลลายังได้เลย Destroy Genocide Lab Slow Kill Research โอ้เจ็บ โอ้ นี่ครับ ก็มีอันนี้มัน มันก็มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผม ดูจำนวนประชากรนะครับ กับจำนวนของ infected ของของมนุษย์นะครับผม อย่าลืมว่าภารกิจหลักเราคือการกำจัดมนุษย์ออกไปออกไปนะครับผม <coughs> ทีนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะ แต่อยากให้มึงไปทางนี้มากๆเลยอะเอาจริงๆนะ โอเค ผมจะ อะไรดีวะ เทเวล อ่าฮะ We are มีเลด nearby F colony over time เอ่อ and and understand our human behavior wall paint อย่าพึ่ง community life celebration codex is kept อันนี้จะเพิ่มเอ่อความรู้ความสามารถของมันนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะมีเพิ่มนี้เพิ่มมาเหมือนกันนะครับ เป็นการติดเชื้อเหมือนกันนะครับ เอ่อจะสกิน โอเค เอานี้ด้วย บัตรกิฟ จริงๆไม่อยากเพิ่มตรงนี้เลย โอเค พอ โอเค stop เป็ด ตอนนี้ เอ้า มันก็เร็วจัง ตอนนี้ลิง เส้นสีเขียวคือลิงที่แบบว่าเป็นฝั่งของพวกเรานะครับผม ก็ ตอนนี้คือเชื้อโรคนะครับผม นี่คือเชื้อโรค ยังไม่มีการตายของมนุษย์ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ stop นิดนึงนะครับ เพื่อผมดูก่อน ว่าผมควรจะไปปักหลักปักฐานอยู่ตรงไหนดี นี่ซาอุดิอาระเบีย มันปักไม่ได้วะ ต้องไปที่อียิปต์อย่างเดียวเลย งั้นปักหลักที่ที่ซาอุดิแล้วกันนะ แล้วก็ทำการย้ายจากส่วนนี้มาอยู่ตรงส่วนนี้ โอเค ไปต่อ นี่ครับร่องรอยของมันเป็นอย่างนี้ครับ <coughs> Intelligent F form F form colony in Saudi Arabia. A strong leader bring intelligent F together to form a colony. They build a community and live in peace, working to rescue their after F and protect themselves from human aggression. อ่าฮะ อันนี้แปลว่าแปลง่ายนะครับผมก็คือว่า เอ่อ F ได้มีการเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับผม ก็ leader strong leader ก็คือหัวหน้าของลิง F ทั้งหลายแหละ ก็คือตัวแรกที่ออกมาจาก S ไอ lab Gen Gen Sci นี่แหละนะครับผมก็ได้มีการจัดตั้งรวบรวม รวบรวมลิง F ทั้งหมด แล้วก็สร้างเป็นโคโลนีของมันเอง <coughs> แล้วก็ช่วยเหลือ F ตัวอื่น และปกแล้วก็ปกป้องด้วยด้วยกันเองนะครับผมนะมาเลยค่อยๆเดินมาแล้วลูก ค่อยๆเดินมา ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เหมือนเนี่ย ก็จะย้ายจากเนี่ยไปอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นการเพิ่ม intelligence ขึ้น แถมยังได้ ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับผม ทีนี้ก็ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่มีคนตายนะครับผม ก็ เอ่อ เราก็ต้องแนะนำให้ เอ่อ ยังไงดี <laughs> อัปเกรดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม คาตาเนนทันเฟอร์ ไวรัส able to survive on F skin โอเค อย่าเพิ่งดีกว่า แล้วก็จะเริ่มที่อันนี้ Rampage นะครับผม ก็จะทำให้พวกลิงเนี่ย เริ่มต่อต้าน Primal Hunt แนะนำให้มีการเรียนรู้ก่อนดีกว่านะครับ สมองขึ้นเริ่มใหญ่ขึ้นเลยเห็นปะ แล้วก็ stop เออแล้วก็ดูจากที่อื่น อย่าลืมว่าจะใช้ทีนึงเนี่ยครับ ก็ก็ก็ต้องเสีย ดี เอ็น เอ เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้การกระจายยังไม่ไป อ๋อ โอเค ผมคิดถูกแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เราต้องรวบรวมเผ่าของเผ่าของลิงก่อนนะครับผม Human ก็ปล่อยช่างไป ตอนนี้ช่างช่างเรื่องไอ้ Human ได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราก็มายุ่งกับพวกลิงดีกว่า ตอนนี้พันสองก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ งั้นเราไปนี่ดีกว่า โอเค แล้วก็พอ แล้วก็อัปเกรด อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องรีบร้อน มนุษย์ มนุษย์ก็ยังไม่ตายนะครับผม ก็ปล่อยให้ ปล่อยให้มันติดเชื้อไปเรื่อยๆ ไปติดเชื้อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน อีพิสไตซิส เอามาทำไมวะ อ๋อ มันทำให้เกิด มัน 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 มันไม่ทำให้เกิดการตาย ไม่เป็นไร ถ้าเกิดการตายอ่ะ ต้องรีบเปลี่ยน อ้าว ใคร research แล้ววะ ไอเกมเนี้ย ถ้า ไอ คิว นะครับผม สามารถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ถือว่าแพ้เหมือนกันนะครับ อย่าลืม แล้วก็ตั้งหลักปักฐานตรงนู้นด้วย โอเค เดี๋ยวต้องเริ่มเร่งหน่อยแล้ว จากนั้นก็สั่ง สั่งลุยไอ้นี่ มันต้องลุยหลายๆรอบหน่อยอะ เรียบร้อย พัง เออ เฮโมเฟก เฮ้ย มึง มึงอย่าเพิ่งเอามาสิ เดี๋ยวมันตายมันหมด อย่าเพิ่ง พัง เนี่ย พอทำนี้ไปเรื่อยๆครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็มันก็จะลดลงนะครับผม ดังนั้น ถ้าเห็นขึ้นเมื่อไหร่ก็รีบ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 จำรีบกำจัดทันทีนะครับ เนี่ยนี่มาเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรีบนะ เอ่อ มีใครทันนี้ใกล้ๆมั้งไหม ตรงนี้ใช่ไหม ช่วยมานี่หน่อยเพื่อน นะนี่ก็พังเหมือนกัน มันมาอีกแล้ว มันไปทางไหน มันไปไหน มันจะไปไหน โอ้ เยี่ยม อ๋อ ตัวตัวนี้ก็มีเหมือนกัน ไม่เป็นไร ทำลายแม่งเลย <coughs> เรียบร้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ social quotient H N between F เอ่อ colony โอเค ประชาประชากรก็เท่าเท่าเดิมเนาะ เท่าที่สังเกต คอกชิงมันจะตายไหมเนี่ยวะ การไอไม่ตายเนาะ <coughs> แต่คนเราจะตายก่อน ทีนี้เราก็ต้องมองดูว่าประเทศไทยแม่งสร้าง โอ้ ไปที่ไหนที่ว่ามันกำลังวางแผนหายารักษาโรคอยู่ พอพอมันเขียนว่า no help in this world นะครับผมก็เริ่มกำจัดทิ้งได้เลย ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม มนุษย์ยังไม่ตายสักคนเลยสังเกตปะอ๋อมาอีกแล้วทำลายทำลายทิ้งแม่ง เดี๋ยวซิว่ามันจะไปไหนต่อ การทำลายไอ้ไอ้พวก lab gen ทั้งหลาย lab gen ทรายเนี้ย ก็จะช่วยลดคิวลงนะครับ มันมาอีกแล้ว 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 เฮ้ย อะไรวะ ตายเปล่าวะ เอ้ย ตาย มันตาย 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 เดี๋ยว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 อะไรวะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันไหนอะอ๋อ ไม่ใช่วะ อันไหนวะ ที่มึง ที่มึงตายอ่ะ อันนี้เหรอ ไอ้นี่สิ ฟีโนเมีย คอกชิง อันไหนวะ ที่แม่ง เอาเนี่ยมั้งโอ้เคดีวอลออกไม่ออกไม่ได้ ชิบหายแล้ว อ่า มึงซวยแน่ มึงมาทำเนี่ยตรงนี้ มึงก็โดน โอ้ โอเค เดี๋ยวผมเร่งแล้ว พอเราเจอตรงนี้ผมสังเกตว่ามันเหลืองแล้ว The world respond to violent F outbreak เอ่อโลกได้แบบว่าได้ออกข่าวว่า F เริ่มมีความอะไรนะ บ้าเลือดขึ้นนะครับผม Government worldwide has agreed to aggressive target F population to try to prevent further attack to human. Scientists still unable to explain attack. ก็รัฐบาลโลกเนี่ยก็เออเล็ง เล็งแบบว่าเป้าหมายไว้ที่ไอ้พวกลิงลิงใหญ่แล้วนะครับผม ก็ เออ แต่ว่าพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าทำไมมันถึงต้องโจมตี ไอ้ตรงเนี้ยใครก็ได้ไปอยู่ตรงนี้แทนแทนทีดิ เออเดี๋ยว เดี๋ยวเราสั่งย้าย แบบเจนไซมีอีกเปล่าวะ กูกลัวว่ามันจะมีอะ โอเค คิวมอเดนแบ็กเดส มามึงมานี้มาอยู่นี่เลย ย้ายมา รับเกียรติได้บ้างวะ เอ่อ spending pay with F type F change to F transmission and mutation อ๋อเยี่ยม พอถึงปั๊บมึงก็เอาเลยเนาะ ทำลายทิ้ง ทำลายทิ้ง Killing very fast เอาละ เริ่มละ Drone target F in Saudi Arabia <laughs> ดอนได้เล็งเป้าหมายไปที่ซาอุดิอาระเบียแล้ว ไอ้พวกลิงที่อยู่ในที่ที่อยู่ในซาอุดิอาระเบีย โอเค กูว่าได้ได้เวลาย้ายย้ายบ้านใช่ไหม เดี๋ยวนะ กูใหม่ดี เออมึงงั้น มึงมาที่ประเทศไทย ทั้งหมดนั้นอะ กำจัดไอ้นี่ทิ้ง คิวโมเดลสมอลพ็อก อีสัต อ๋อ โอเค รอดรอดกูรอดอยู่ ตอนนี้มีชื่อคนยังติดเชื้อโอเค ติดกันหมดละ ก่อนก็ได้เวลาฆ่าแล้วเนาะ ดูซิว่าถ้าเรากด ถ้าเรากดปุ่มฆ่าตรงประเทศนี้มันจะฆ่าเพิ่มไหม โอ้ เอ้ย ไม่ใช่ย้ายดิ ทำลายทิ้ง เออไม่ต้องแข่งกับเวลาหน่อยละ F F Taylor in Center Africa โอเค ได้เวลาตายแล้วพี่น้อง F ก็ตายนะ จะให้เห็น นี่ต้องแข่งกับเวลาหน่อยแล้ว อ่า แล้วก็อัปเกรดดีออีก ทำไมได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ รอตาย ไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้องรอลิงตายด้วยหรือเปล่านะ ถ้ารอลิงตายด้วยนี่ก็แสดงว่ามีเรามีสองภารกิจเลยนะ <laughs> มีสองภารกิจเลยนะ โอเค เรื่อยๆเนาะ ซันวาตาชิโมะ create the planet of the Ape <laughs> เชื้อโรคเชื้อโรคคุณซันวาตาชิโมะได้สร้างโลกของลิงใหญ่แล้ว เอ่อ เอ่อ ยุคสมัย เอ่อ อารยธรรมของมนุษย์ได้ถูกกำจัดออกโดยเชื้อโรคซันวาตาชิโมะ ความรู้ของเอฟสามารถกลายเป็นแบบว่า new species ของโลกใบนี้นะครับผม แล้วก็มนุษย์ก็กลายจะเป็น เอ่อ มนุษย์ก็จะกลายเป็นแบบว่าอนาคตที่ดำมืดแล้ว ก็คือว่า victory เย่ นะครับผมซันวัตชิโมะ has created planet of Ape เรียบร้อย เย่ นะครับผมชนะแล้ว ก็สนุกดีนะครับก็สำหรับคนที่อยากเล่นแบบว่าสามารถสร้างนู่นสร้างนี่ได้นะครับผม แต่อย่างที่เห็นก็คือว่า คุณต้องแบบว่าเล่นหลายๆแบบ เอ้ย คุณต้องเล่นแบบ ไปพร้อมๆไปพร้อมๆไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็แนะนำให้แบบว่า ไปทางทางสายแพร่ก่อนแล้วค่อยเป็นลิง จากนั้นก็พอลิงปั๊บก็เล่นควบคุมของลิงไปก่อนแล้วค่อยแพร่ จากนั้นก็ค่อยกำจัดกำจัดมนุษย์ออกไป นะครับผม ก็โอเคนะ The following time as you unlock cortisol sensitive อะไรวะ อะไรคือ cortisol คอยติซอยเซนซิทีฟ อ๋อ รู้ละ เชื้อโรคเนี่ย ตัวละ เนี่ย คอร์ติซอย โอเคครับ ก็ถ้าใครไม่รู้เรื่องว่าไอ้ Planet of Apes เนี่ยมันคือที่อะไรนะครับ ไปดูกันก่อนก็ได้นะครับผม ก็ อืม ก็เป็นหรือว่าเป็นเชื้อโรคที่สนุกดีนะครับผม ผมคิดว่าก็น่าจะมีเชื้อโรคอื่นๆโผล่เข้ามาด้วย นะครับผม ก็เจอกันครั้งหน้า นะครับผม เพราะผมนายซิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ สุดท้ายละ ลืมละ ลืมเรื่องหนึ่ง ก็ ถ้า ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับผม แล้วก็ติดตามและแชร์ไปไปให้คนอื่นนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่ามีพวกคุณ channel นี้ก็สามารถยังอยู่ได้นะครับผม ขอบคุณมากจริงๆ งั้นก็เจอกันครั้งหน้าครับผม